จอมตะกะดาบคลั่ง เล่มที่สี่ตอนที่ ยี่สิบเก้า ไอชาฮาร์ด
ちぎるのような私と灰色のような僕がいて二つが一つ。
ล็อกซี่มองเฟดพร้อมกับทำท่าเอียงคอ มันต้องแน่นอนอยู่แล้ว เพราะจูจูที่นิ่งเงียบมองไปด้านหลัง ในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นั้น เป็นอะไรไปล่ะคะ เธอพูดถาม พร้อมกับกำลังจะหันหน้ากลับไป เฟดเลยรีบร้อนกลบเกลื่อน ด้วยการกระแอมแล้วบอกว่าไม่มีอะไร เพราะพูดแก้ตัวอย่างดูไม่ได้ เลยได้ยินเสียงหัวเราะของกรีดดังออกมาว่าหวยแตกสิ้นดีเฮ้ยแต่ไม่มีเวลามาเถียงท่านไอชายังคงเล่งอย่างเงียบๆอยู่ด้านหลังล็อกซี่ หากลองคิดดูดีๆ ถ้าเข้ามาใกล้ถึงขนาดนี้ ล็อกซี่จะรู้สึกตัวก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร การที่รู้ตัวอย่างนี้ แสดงว่าการลบล่องรอยของท่านไอชา อาจจะเหนือกว่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วก็ได้ โห นี่ไม่ใช่เวลามาคิดอย่างนั้นนี่ คงต้องทำตามแผนที่วางไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ล็อกซี่ ช่วยหลับตาสักแป๊บสิ เเป็นอะไรไปล่ะคะ อ๋อ เข้าใจแล้วจะเลียนแบบฉันสินะคะ เมื่อกี้ทำไปแล้ว นี่เป็นคนละอย่างต่างหากล่ะ หรือว่ามีของขวัญอย่างนั้นล่ะคะ ล็อกซี่มองเฟดด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง รู้สึกว่ามันจะถูกครึ่งและผิดครึ่งหนึ่ง ดังนั้นเฟดจึงพยักหน้าอย่างกำกวม ตอบให้ชัดไม่ได้สินะคะ งั้นก็ได้ค่ะ เอ้า ถึงกระนั้น ล็อกซี่ก็หลับตาลงอย่างว่าง่าย ส่วนเฟดก็ใช้จังหวะนี้สลับที่กับท่านไอชา แอบทำอะไรอยู่ล่ะคะ พอแล้วหรือยังคะรออีกแป๊บหนึ่ง อืม ทำอะไรอยู่กันแน่นะ ท่านไอชายืนอยู่ข้างหน้าล็อกซี่ เท่านี้ก็เตรียมการเสร็จสิ้น ท่านไอชาเองก็ส่งสัญญาณมาว่าพร้อมแล้ว คนที่อยู่รอบๆเอง ดูเหมือนว่าจะรู้ถึงเหตุผลคร่าวๆ ถึงสิ่งที่พวกเฟดกำลังทำ แล้วเหมือนกัน อารอนก็ยืนยิ้มเฝ้ามอง จากจุดที่อยู่ห่างออกไปเล็กน้อย ล็อกซี่ เปิดตาได้แล้ว เสร็จสักทีนะคะ เอาละ อะไรกันนะ เอ๊ะเธอแข็งทื่อไป ทั้งที่ยังอ้าปากอยู่ กลับกัน ท่านไอชา ชูสัญลักษณ์สองนิ้วขึ้นมา แสดงความดีใจที่แผนแกล้งให้ล็อกซี่ตกใจสำเร็จอย่างงดงาม ล็อกซี่ที่ได้สติกลับมา จับไหล่ของท่านไอชาพร้อมกับโยกไปมา ท่านแม่ ทำไมถึง ก่อนหน้านี้มีจดหมายมาจากอาณาจักร บอกว่าสภาพร่างกายดีขึ้นแล้ว ไม่ต้องมาหาทันทีก็ได้ไม่ใช่เหรอคะ ใช่แล้ว มันหมายความว่าแข็งแรงมากๆ ทางแม่เลยจะมาหาเองไงล่ะ เออ ไม่ไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์เลยค่ะ พอเข้าใจความหวั่นไหวของท่านล็อกซี่อยู่ล็อก ร่างกายของท่านไอชาอ่อนแอ ถึงขนาดที่ว่าถ้าไม่มีคนพยุงจะเดินไม่ได้เลย แต่การที่แข็งแรงและกระโดดไปมาต่อหน้าได้อย่างนี้ ไม่ว่าใครก็ต้องประหลาดใจ ขนาดเฟดที่เป็นคนรักษา ยังรู้สึกสับสนที่เธอเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ แต่คงเทียบไม่ติดกับล็อกซี่ ที่รู้ถึงอาการป่วยของแม่เป็นอย่างดี อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ท่านไอชาไม่สนใจและพูดออกมาต่อว่า แม่เองก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะ แต่ว่าเฟสเป็นคนรักษาให้นะเฟเฟเหรอหมหมายความว่ายังไงกันคะ เออ เรื่องนั้นมัน ล็อกซี่พุ่งเข้ามาหาเฟสแล้วปิดทางหนีทีไล่ เธอมองเฟสด้วยสายตาที่บอกว่าจะไม่ยอมปล่อยมือจนกว่าจะบอกเสียด้วยสำหรับเฟสมันเป็นเรื่องใหญ่โต เขาเลยยิ้มเจือนๆพลางชักกรีดดาบดำออกมาจากฟัก และเปลี่ยนจากดาบดำมาเป็นคาถาดำให้ดูปเปลี่ยนรูปร่างอย่างนี้ได้ด้วยเหรอคะเนี่ย นอกจากคาถาแล้วก็มีธนูเวท เคียว แล้วก็โล่เวทใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับ สิ่งนี้ปลดจากค่าพลังที่ได้มาจากการกำจัดเทนลิวตตอนนั้นงั้นเหรอ ล็อกซี่พึมพำจะว่ายังไงดี ดูเหมือนล็อกซี่จะดีใจ ถึงที่กาเลียจะใส่หน้ากากกะโหลกปิดบังใบหน้า แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของเทนลิวจนเผยหน้าจริงให้เห็นได้ พอเธอเห็นใบหน้าของเฟดก็น้ำตาไหล ตอนนั้นหัวใจมันบีบแน่น เพราะทำเรื่องที่ไม่น่าทำลงไป สิ่งนั้นเป็นความทรงจำที่ลืมไม่ลงราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ไม่นึกเลยว่าตอนนั้นจะได้พบกับใบหน้ายิ้มแย้มดีใจของล็อกซี่ ที่คิดว่าจะไม่ได้เจออีก สิ่งนั้นทำให้ดีใจและรู้สึกขอบคุณล็อกซี่ ขอเวลาสักนิดได้ไหม คงไม่ได้ลืมฉันแล้วหรอกนะ ท่านไอชาเข้ามาแทรกกลางระหว่างเฟดกับล็อกซี่เช่นนั้น จ้าจ้าไว้หลังจากนี้ค่อยเข้าโลกส่วนตัวกันนะ เธอบอกเช่นนั้น ล็อกซี่ก็กล่าวปฏิเสธว่าไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย เนาะเฟ เออ กรุณาอย่าแหย่กันสิครับ เฟดตอบกลับล็อกซี่เช่นนั้น เขากระแอมไอและอธิบายในขณะที่ล็อกซี่กับท่านไอชาดูคาถาดำ ยกตัวอย่างเช่น รูปร่างของกรีดในรูปแบบที่สี่ ในสภาพนี้ถ้ามอบค่าพลังให้แล้วล่ะก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตายที่ทรงพลังได้ ซึ่งในแต่ละรูปร่างก็มีท่าไม้ตายที่แตกต่างกันออกไปครับ เฟดพูดท่าไม้ตายแต่ละท่าออกไปเช่นนั้น รูปแบบที่หนึ่งธนูเวท บัดดี้ทามิกัน เป็นการยิงสายฟ้าแบบความเร็วสูงไปในวงกว้าง รูปแบบที่สองเคียว Deadly Inferno ทำการโจมตีไปยังจุดสำคัญที่รวบรวมพลังเวทเอาไว้ ต่อให้เป้าหมายเป็นอมตะก็สามารถฆ่าได้ รูปแบบที่สามโล่เวท Reflect Fortress ทำการสะท้อนการโจมตีของเป้าหมายกลับไปหลายเท่า แล้วก็รูปแบบที่สี่คาถาเวท Twilight Healing ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลหรืออาการป่วยแบบไหนก็รักษาได้หมด ล็อกซี่ที่ฟังอย่างเงียบๆจึงพยักหน้าเงึกๆ อย่างนี้นี่เอง ครั้งนี้เพื่อที่จะรักษาท่านแม่ เลยใช้ Twilight Healing สินะคะ ขอบคุณมากค่ะเฟ ถึงจะรู้สึกว่าแข็งแกร่งเกินไปหน่อยก็เถอะ เรื่องนั้นผมเองก็คิดเหมือนกันครับ แต่การที่ท่านไอชาเป็นอย่างนี้ มันออกจะเหนือความคาดหมายอยู่นะครับ โถโถ ทั้งคู่เนี่ยพูดตามใจชอบเลยนะถ้าแข็งแรงดีอย่างนี้จะดีใจออกนอกหน้าบ้างก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่ท่านไอชากล่าวเช่นนั้นทันใดนั้นล็อกซี่ก็ขมวดคิ้วแล้วบอกว่าถ้าอย่างนั้นช่วยเลิกหลอกลูกสาวสักทีสิคะอืมมาเซอร์ไพรส์ทั้งทีเฟดเองก็คิดอย่างนั้นใช่ไหมเอ๊ะ เอิมนนั่นสินะครับเดเดี๋ยวสิถ้าพูดแบบนั้นก็เหมือนกับว่าฉันเป็นคนบังคับให้ทำเลยนะสิโธ่ ท่านไอชากล่าวตอนแรกไม่ใช่ว่าเฟดไม่เห็นชอบด้วยแต่มันรู้สึกเหมือนเป็นการบังคับให้ทำอยู่หลายๆอย่างเอาเถอะสุดท้ายแล้วเฟดก็กระตือรือร้นที่จะทำด้วยช่วยตามน้ำไปน่าจะดีกว่าเฟดบอกว่าท่านไอชาอยากจะให้ล็อกซี่รู้ว่าเธอแข็งแรงมากพอจะสามารถมาอาณาจักรจนถึงที่นี่ได้ต่อให้ในจดหมายเขียนว่าแข็งแรงดีแล้วแต่ดีแค่ไหนไม่มีทางรู้ได้เลยนี่เฟดกล่าวออกมาเช่นนั้นล็อกซี่ก็บอกว่าถ้าเฟดพูดอย่างนี้ล่ะก็แต่ว่าดีจังเลยนะเป็นห่วงท่านแม่มาโดยตลอดเลยล่ะค่ะล็อกซี่พูดอย่างนั้นพร้อมกับน้ำตาคลอทันใดนั้นท่านไอชาเองก็ร้องไห้ออกมาลำบากแย่หลังจากกอดคอกันสักพักแม่ลูกก็สงบลงก่อนจะหันมาพูดขอบคุณเฟสที่จริงก็ไม่ได้ต้องการคำพูดอะไรอย่างนั้นหรอกแต่คงไม่มีใครที่ไหนที่โดนขอบคุณแล้วจะไม่ดีใจล็อกซี่ที่ร่าเริงขึ้นแล้วมองท่านไอชาที่พูดนั่นพูดนี่พร้อมกับคิดว่ามันควรจะเป็นแบบนี้พอเปลี่ยนจากคทาดำมาเป็นดาบดำแล้วเก็บเข้าฟักล็อกซี่ก็ถามออกมาเรื่อยเปื่อยว่าการจ่ายค่าพลังของท่าไม้ตายรูปแบบเนี้ยเป็นยังไงหรอการที่ทำได้ขนาดนี้น่าจะต้องใช้มากพอสมควรเลยใช่หรือเปล่าคะก็นะพอตัวละมั้ง Twilight Healing ต้องมอบค่าพลังให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมากประมาณเท่าไหร่เหรอคะล็อกซี่กล่าวถามเช่นนั้นถึงจะรู้สึกลังเลเนื่องจากค่าพลังที่ใช้รักษาท่านไอชามันค่อนข้างมากแต่เฟดก็ได้ตัดสินใจไปแล้วว่าจะพูดความจริงกับล็อกซี่เขาเลยไม่ปิดบังและบอกค่าพลังที่ใช้ออกไปทันใดนั้นไม่ใช่แค่ล็อกซี่ขนาดท่านไอชาเองยังตกใจไปด้วยเฟดโกหกใช่ไหม เรื่องจริงอย่างนั้นเหรอครับจริงครับค่าพลังแต่ละอย่างประมาณสี่ร้อยล้านเนี่ยมันมากเกินไปจนรู้สึกสับสนเลยแหละท่านแม่ใจเย็นๆไว้ค่ะแต่ว่าเฟสจัดการเทนริวไปแล้วดังนั้นน่าจะมีค่าพลังขนาดนั้นอยู่แล้วค่ะคงใช้ได้อย่างไม่ต้องเสียดายล็อกซี่กล่าวตามมาเช่นนั้นเหมือนล็อกซี่จะยอมรับสภาพได้แต่ไม่สนใจท่านไอชาที่ร้อนรนก่อนจะพูดออกมาด้วยสีหน้าที่ภาคภูมิใจทราบแล้วค่ะเอ๊ะอะอะไรงั้นเหรอเหตุผลที่ท่านแม่แข็งแรงเกินไปค่ะสิ่งนั้นน่าจะมาจากการใช้ค่าพลังที่มากเกินไปมากกว่าเทนริวในการสำแดง Twilight Healing ค่ะล็อกซี่บอกเช่นนั้นเฟดจึงกล่าวว่ามีเหตุผลมีความเป็นไปได้เหมือนอย่างที่ล็อกซี่เดาเอาไว้ท่าไม้ตายรูปแบบของกรีดไม่ว่าอันไหนก็ทรงพลังยิ่งเป็นระดับสูงอย่างรูปแบบที่สี่คงไม่จบที่รักษาบาดแผลให้หายอย่างเดียวหรอกเพราะค่าพลังที่ใช้ไป ต้องอยู่ในเขตแดนอี การที่คิดว่าแค่รักษาบาดแผลหรืออาการป่วยได้เนี่ย คิดน้อยไปแล้ว ค่าพลังของท่านไอชาคงจะกลายเป็นตัวเลขที่สุดยอดไปแล้ว ถึงจะบอกว่าอย่างนั้น แต่ไม่อยากแอบมองโดยไม่ได้รับอนุญาต นั่นเป็นสิ่งที่ตัดสินใจไว้ตั้งแต่ตอนที่เป็นคนรับใช้ของตระกูลฮาร์ตหลังจากท่านไอชาซึ่งแข็งแรงดีเกินไป แกล้งหยอกเฟดกับล็อกซี่อย่างหนักแล้ว ก็ไปทักทายคนที่มางานเลี้ยงอีกครั้ง อย่างคึกคัก เป็นท่านแม่ที่วุ่นวายดีนะคะล็อกซี่พูดมาอย่างนั้นในขณะที่เธอมองไกลออกไป ไม่มีอาการป่วย กระสอบกระแสะเหมือนตอนที่เพิ่งได้พบกับท่านไอชาครั้งแรก เดิมทีท่านไอชาอาจจะเสียไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ได้ ต่อให้เป็นชะตากรรมที่พระเจ้ากำหนดเอาไว้ แต่เฟดก็ไม่เสียใจที่ได้ทำลายความเป็นจริงนั้น เฟดคิดเช่นนั้นจากใจจริง ในขณะที่มองท่านไอชาในตอนนี้ บทที่ สามสิบการทดสอบจากกรีดผ่านไปหลายชั่วโมง ความสนุกที่ดำเนินมาเรื่อยๆก็มาถึงตอนจบ ผู้คนที่มารวมตัวกันในงานเลี้ยง ส่งเสียงกล่าวลาล็อกซี่กับท่านไอชา ก่อนจะทยอยกันกลับ ภาพของมิเลียที่ดื้อรั้นและโดนมุกงันลากคอไป มันดูแปลกๆ จนหลุดหัวเราะออกมาสำหรับล็อกซี่ เธอเอาแต่มองส่งราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่พรุ่งนี้จะหวนกลับมาอีกอยู่ดี ไม่ไหวไม่ไหวเหมือนว่าจะโดนมิเลียหมายหัวเอาไว้ซะแล้ว คิดเอาไว้อยู่ว่าหลังจากนี้มิเลียคงเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วย แต่ก็ช่างมันเถอะ ถึงจะเป็นเด็กที่ทำตามอำเภอใจ แต่ไม่รู้ทำไมถึงเกลียดไม่ลง ช่างเป็นคนที่รู้สึกน่าประหลาดใจ พอยิ้มเจือนๆอารอนก็ส่งเสียงมาหาว่าเฟดเอ๋ย โทษทีนะ แต่ข้าคงต้องขอตัวกลับก่อน หลังจากนี้ต้องไปที่ปราสาทด้วย เฟดจึงกล่าวว่า อ๋อเรื่องของเมมิลเหรอครับ อารอนก็บอกว่าพรุ่งนี้ถึงจะมาที่คฤหาสน์นั่นแหละนะ แต่ยังเหลือขั้นตอนอีกนิดหน่อย คิดว่าน่าจะกลับมาพรุ่งนี้ตอนเช้าๆ และจะพาเมมิลกลับมาด้วย ตั้งหน้าตั้งตารอได้เลย เฟดก็ตอบกลับไปว่าจะเตรียมใจรอครับ อืม ถ้าอย่างนั้นข้าไปก่อนนะ ล็อกซี่ไอชา วันนี้สนุกมากจริงๆ หากทำอะไรอย่างนี้อีก ช่วยมาเรียกข้าด้วย อารอนกล่าวเช่นนั้น ล็อกซี่และท่านไอชาที่อยู่ข้างๆเฟส สัญญาและโค้งคำนับให้อารอน แล้วอารอนก็สวมเสื้อโค้ทออกจากคฤหาสน์ไป เฟสซึ่งถูกทิ้งไว้คนเดียวคิดจะกลับไปยังคฤหาสน์ของตระกูลบาบาทอส ท่านไอชาทำหน้าตาราวกับคิดอะไรดีๆออก ก่อนจะพูดขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นวันนี้เฟสก็อยู่คนเดียวสินะ ได้ยินมาว่ายังไม่ได้จ้างคนรับใช้มาที่คฤหาสน์ด้วย ถ้างั้นก็พักที่นี่ซะสิ ท่านไอชากล่าวเช่นนั้น เฟสจึงตกใจแล้วบอกว่า เอ๊ะ เรื่องนั้นจะดีงั้นเหรอครับ เฟสที่กำลังลำบากใจต่อคำแนะนำแบบกระทันหันของท่านไอชา มองไปที่ใบหน้าของล็อกซี่ เพราะเธอเป็นเจ้าของบ้านตระกูลฮาร์ตเห็นอย่างนี้เฟสเองก็เป็นหนึ่งในห้าตระกูลใหญ่เหมือนกัน จะบอกว่าขอพักง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนคงไม่ได้ ทำอย่างไรดีนะ แล้วล็อกซี่ก็พูดออกมาอย่างง่ายดายราวกับจะหักหลังเฟสที่คิดนู่นคิดนี่ว่า ได้ค่ะ ยังไงเฟย์ก็ไม่มีอาหารให้กินแบบเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมคะ พอล็อกซี่กล่าวเช่นนั้น เฟย์ก็ถึงกับหมดคำพูดไป ผู้ชายสองคนใช้ชีวิตไม่เป็นเรื่องเป็นราว อารอนเอาแต่ไปประชุมกับเหล่าอัศวินที่ปราสาททุกวัน กว่าจะกลับมาก็ช้า ส่วนเฟดทำการตรวจสอบว่าลาฟาทำอะไรอยู่ด้วยวิธีการของตัวเอง จนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน ดังนั้นอย่างที่ล็อกซี่พูด เฟดไม่มีความทรงจำที่ว่าได้กินข้าวดีๆเลย เพราะอย่างนั้นเลยรู้สึกว่าอาหารในงานเลี้ยงที่ถูกเชิญมาครั้งนี้ มันอร่อยมากจริงๆ ล็อกซี่เข้ามาใกล้แล้วพูดกับเฟดที่เป็นอย่างนั้น ว่าฉันทำอาหารเย็นให้ค่ะ เฟดจึงถามว่าล็อกซี่นะเหรอ ตอนเป็นคนรับใช้ ส่วนใหญ่จะเห็นล็อกซี่ซ้อมดาบเสียมากกว่า การทำอาหารทำให้ไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับการทำอาหารของล็อกซี่เลย เธอที่เป็นอย่างนั้นจะทำอาหารเย็นให้ ไม่มีทางที่จะไม่ประหลาดใจกับเรื่องนี้อยู่แล้ว ตกใจเกินไปแล้วนะคะ เห็นอย่างนี้ฉันก็พยายามเต็มที่เลย ก็ได้ก็ได้ จะทำให้เฟย์ประหลาดใจมากกว่านี้เองค่ะ ล็อกซี่บอกเช่นนั้นคิดไปเองหรือเปล่านะ เหมือนเห็นไฟลุกพรึบขึ้นมาจากด้านหลังของล็อกซี่ อย่างไรก็ตาม การที่ได้กินอาหารฝีมือเธอ มันช่างมีความสุข เมื่อครูบอกว่าช่วยเตรียมบาร์บีคิวด้วย อย่างนี้น่าจะพอคาดหวังได้อยู่ ตั้งตารอเลยครับ เฟดบอกไปเช่นนั้น ล็อกซี่ก็บอกว่า อืมอืมจะทำให้เต็มที่ค่ะ จะทำอาหารอะไรออกมากันแน่นะ ตอนที่จินตนาการของเฟดแผ่กว้าง ท่านไอชาก็ขอมาร่วมวงด้วย จ้าจ้า ฉันเองก็ขอร่วมด้วยนะอะไรกันคะท่านแม่ ก็มันน่าสนุกนี่นะ คิดว่าตรงนี้ถึงเวลาแสดงความน่าเกรงขามในฐานะของแม่แล้วหรือเปล่านะ ไม่เห็นต้องจงใจมาแสดงความน่าเกรงขามในเวลาอย่างนี้ก็ได้นี่คะ ล็อกซี่บอกกับท่านไอชาเช่นนั้น โอ้โห เพราะท่านไอชาเรื่องเลยยุ่งยากขึ้น กลายเป็นศึกทำอาหารระหว่างแม่ลูกไปซะแล้ว ส่วนกรรมการแน่นอนว่าคือเฟส การตัดสินให้ฝ่ายไหนอร่อยกว่ากันเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีหรือร้ายกันแน่ ถ้าอย่างนั้นควรจะจบที่การบอกว่าอร่อยทั้งคู่สินะ พอคิดจะทำอย่างนั้น ท่านไอชาก็พูดดักออกมาราวกับมองเกมขาดว่า เฟส ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ห้ามบอกว่าอร่อยทั้งคู่ ต้องบอกมาให้ชัดเจนเลย ว่าฝั่งไหนอร่อยกว่ากัน ครับท่อท่านแม่สำหรับท่านไอชาที่เป็นคนเงียบๆแล้ว เฟดรู้สึกผิดคาด ความแข็งแกร่งของจิตใจที่ไม่คิดจะพ่ายแพ้นั้น คล้ายกับล็อกซี่ สมแล้วที่เป็นแม่ลูกกัน จู่ๆท่านไอชาที่ยิ้มออกมาอย่างงดงามก็เงียบไป พอรู้สึกตัวก็ใกล้ยามเย็นแล้ว ต่อให้อากาศดีแค่ไหน แต่ถ้าดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ความหนาวของฤดูหนาวที่หลงลืมไปก็จะหวนกลับมาท่านไอชาออกเดินไปโดยไม่พูดอะไร เฟดกับล็อกซี่เป็นห่วงเลยเดินตามไป ไม่ใช่คฤหาสน์แต่เป็นทิศทางที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เพียงแค่นี้ก็รู้แล้วว่าจะมุ่งหน้าไปที่ไหน อ่าทำไมไม่รู้สึกตัวกันนะ ถึงท่านไอชาจะบอกว่ามาที่นี่เพื่อทำให้ล็อกซี่ประหลาดใจ แต่มันไม่น่าจะมีแค่นั้น ตอนนั้นไม่สามารถทำได้เพราะร่างกายที่อ่อนแอ จนออกจากคฤหาสน์ตระกูลฮาร์ตไม่ได้ แต่ถ้าเป็นร่างกายที่แข็งแรงตอนนี้แล้วล่ะก็ เธอสามารถทำได้ ท่านไอชาไปยืนอยู่หน้าหลุมศพของท่านเมสัน ผู้เป็นสามีก่อนจะเอ่ยปากออกมาอย่างเงียบๆว่า ขอบคุณนะเฟส การได้มาที่นี่ มันเหมือนกับความฝันเลย คนคนนั้นตัดสินใจไว้ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วว่า หากต้องตายก็อยากจะหลับไหลอยู่ที่นี่ ท่านไอชาครับ เฟดพึมพำเขาทำพลาดซ้ำอีกแล้ว เหมือนกับตอนของล็อกซี่ เขาตื่นเต้นที่ได้เป็นคนรับใช้ของตระกูลฮาร์ตและไม่ได้คิดเลยว่าเธอต้องสูญเสียพ่อไป ไม่ได้สังเกตเห็นอะไรจากท่าทางนั้นเลย ล็อกซี่เอามือมาวางบนไหล่ของเฟดที่เป็นเช่นนั้น เฟ ไม่ต้องคิดมากหรอก เพราะความปรารถนาของท่านแม่เป็นจริงแล้วยังไงล่ะคะ ล็อกซี่บอกเช่นนั้น เฟดก็เอามือวางซ้อนกัน กับมือของเธอก่อนจะผงกศีรษะ หลังจากนั้นสักพัก ท่านไอชาก็หันกลับมาแล้วบอกว่า เข้าคฤหาสน์กันเถอะ ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆหนาๆ ก่อนที่หิมะจะเริ่มตกลงมา วันนี้ทำอะไรอุ่นๆดีไหมนะ ล็อกซี่จะทำอะไรเหรอ หนูเองก็ตั้งใจจะทำอะไรอุ่นๆเหมือนกันค่ะ ไม่ยอมแพ้ท่านแม่หรอกนะ ถึงจะสู้วิชาดาบไม่ได้ แต่ถ้าเรื่องอาหาร แม่ไม่แพ้แน่ๆ ท่านไอชาพูดอย่างนั้นและท้าทายล็อกซี่ ซึ่งเธอก็ตอบรับกลับมาอย่างจริงจัง เฟดคิดว่าควรจะเรียนการปรับเปลี่ยนอารมณ์ที่รวดเร็วอย่างนี้ของท่านไอชา สิ่งนั้นไม่ใช่ค่าพลังหรือ skill แต่เป็นความแข็งแกร่งเหมือนกัน อาหารเย็น ล็อกซี่กับท่านไอชาจะเป็นคนทำให้รับประทาน และอาหารที่ทั้งคู่ทำมันเหมือนกันราวกับปาฏิหาริย์สตูที่ใส่นมกับเนยเยอะๆ อาจจะจินตนาการถึงอาหารอุ่นๆ เหมือนกันก็ได้ทำให้หัวเราะออกมาโดยไม่รู้ตัว ส่วนฝั่งไหนเหนือกว่ากัน ต้องบอกว่ามันอร่อยด้วยกันทั้งคู่จนตัดสินไม่ได้เลย ถึงท่านไอชาจะบอกว่าต้องตัดสินให้เด็ดขาด แต่ถ้าคะแนนเท่ากันอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ ตอนแรกที่ล็อกซี่กับท่านไอชาเข้ามาถามว่าของใครกันแน่ที่อร่อยกว่า แต่พอได้กินสตูของกันและกัน ก็ดูเหมือนจะยอมรับได้ แล้วอาหารเย็นที่แสนวุ่นวายก็จบลง เฟดที่อาบน้ำเสร็จก็ไปยังห้องพักของแขก มีเตียงแบบเดียวกับตอนที่เฟดเคยใช้เป็นสมัยคนรับใช้อยู่ ซึ่งผ้าปูเตียงก็ถูกปูตึงอย่างดี เฟดวางดาบดำไว้ข้างเตียง จะว่าไปตั้งแต่จบงานเลี้ยงกรีดก็เงียบมาตลอดเลยนี่นะ ถ้าเป็นตามปกติจะพูดคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ก่อนนอนแท้ๆ ไม่นึกเลยว่าจะมีวันที่ชวนให้แปลกใจอย่างนี้ เฟดคิดอย่างนั้นพร้อมกับดับไฟและหลับตาลง วันนี้ค่อนข้างลำบากจากการที่ต้องวิ่งเต้นไปกับท่านไอชาอยู่หลายเรื่อง พอนึกเรื่องที่เฟดกับล็อกซี่โดนปั่นหัว สติก็ค่อยๆดำดิ่ง เฟดยืนอยู่ในห้วงมิติสีขาว เฟดรู้จักที่นี่ดี ช่วงนี้ถูกเชิญมาบ่อยๆไม่มีทางที่จะไม่รู้ตรงขาของเฟดภายใต้ผืนสีขาวมีนรกของเหล่าวิญญาณที่กำลังร้องไห้คร่ำครวญอยู่ซึ่งถูกกลืนกินโดย skill ตะกะเพราะมีการกางเขตแดนที่เรียกว่าโลกใบนี้เอาไว้ทำให้เฟดได้รับผลกระทบจาก skill ตะกะน้อยลงได้ยินเสียงของลูน่าคนที่คอยปกป้องเฟดพอหันกลับไปก็เห็นเด็กผู้หญิงที่มีสีขาวโพลนทั้งตัวยืนอยู่ไงลูน่าสายันสวัสดิ์เฟสดูแข็งแรงดีนะตอนกิน Archdemon เนี่ยฝืนเกินไปอีกแล้วนะขอบคุณสำหรับตอนนั้นนะถ้าไม่มีลูน่าอยู่คงไม่มีทางเป็นไปได้สำหรับเขตแดนอีเลยซื่อตรงดีนะเนี่ยโตขึ้นมาหน่อยแล้วสินะฉันเห็นทุกอย่างจากที่นี่แล้วทุกอย่างเลยเหรอนี่ความเป็นส่วนตัวของผมมันไม่มีเลยหรือไงเนี่ยเฟยตอบกลับไปเช่นนั้นเห็นถึงขนาดไหนกันถ้าบอกว่าทั้งหมดแล้วล่ะก็ตั้งแต่ตอนต่อสู้กับลาฟ้าพบกันอีกครั้งกับล็อกซี่ถึงจบงานเลี้ยงเลยหรือเปล่านะพอคิดอย่างนั้นลูน่าก็ได้พูดสิ่งที่เหนือความคาดหมายออกมาเวลาเฟดแช่ในอ่างน่าจะแช่ให้นานกว่านี้หน่อยนะแค่หนึ่งนาทีความเหนื่อยล้ามันไม่หายไปหรอกนอกจากนี้หลังจากสระผมคิดว่าใช้ครีมนวดด้วยน่าจะดีกว่านะอ่ะดูถึงไหนกันเนี่ยตรงนั้นไม่จำเป็นก็ได้นี่โทษทีมันว่างก็เลยดูนะลูน่าบอกมาเช่นนั้นดูมากเกินไปแล้วในอ่างอาบน้ำไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยตอนที่กุมศีรษะลูน่าที่แอบดูอยู่ก็พูดปลอบออกมาว่าเอาหน้าเอาหน้าไม่ต้องจ่อยขนาดนั้นหรอกคนต้นเรื่องมันลูน่านี่ไม่สึกหรอสักหน่อยไว้จะดูอีกนะไม่ต้องดูเลยเฟดตอบกลับไปเช่นนั้นอย่างนี้ก็แช่น้ำสบายๆไม่ได้แล้วสิในขณะที่เฟดพยายามบอกลูน่าว่าอย่าดูช่วงนั้นเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะที่ฟังดูมีความสุขดังออกมาผู้ที่อยู่ณปลายทางที่หันไปคือชายผมแดงร่างสูงถึงจะทำหน้าตาอวดเบ้งแต่กลับไม่รู้สึกว่าน่ารังเกียจเลยและรูปร่างนั้นไม่อาจจะทำให้เฟดซ่อนความประหลาดใจเอาไว้ได้ทำไมกรีถึงมาอยู่ที่นี่เห็นว่าเจ้ากับลูน่ากำลังสนุกกันอยู่เลยมาดูเพราะรู้สึกสนใจว่าไปนั่นล้อเล่นนะอันที่จริงข้าขอร้องลูน่าว่าให้เชื่อมผ่านทางมาที่นี่ทีถึงจะใช้เวลาค่อนข้างมากแต่ก็มาได้สักทีนะกรีดบอกเช่นนั้นคิดว่ามันค่อนข้างยากอยู่เพราะรับรู้ได้จากคำพูดของกรีดการที่ต้องทำถึงขนาดนี้เพื่อมาที่นี่เหตุผลคืออะไรกันแน่พอลองถามดูเขาก็วางท่าพูดออกมาว่าคิดว่าถึงเวลาที่ข้าควรจะมาฝึกเฟสโดยตรงแล้วยังไงล่ะกรีดกล่าวขึ้นมาเช่นนั้นแล้วก็จบตอนที่สามสิบของนิยายเรื่องจอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่สี่หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย